นี้เนี่ยไอ้ตรงประการแรกเนี่ยก็ก็บอกว่าเออ เออเมื่อกี้สวัสดีครับอันนี้อันนี้ผมมาอ่านเป็นคลิปที่สามนะครับก็น่าจะจบแล้วนะครับเรื่องการพิมพ์ก็นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวส่วนเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆอย่างเช่นการฟื้นฟูศิลปะวิทยาอย่างในอิตาลีเยอรมันหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะแยกเอาไว้อันนี้ก็ก็คือเพียงแค่เซตหนึ่งเท่านั้นนะครับของเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การ เอ่อยุโรปช่วงฟื้นฟูศิลปะวิทยาเพราะก็ยังมีอีกหลาย ประเด็นเอ่อไม่ใช่ประเด็นต้องเรียกว่าอะไรอีกหลายหัวข้อกว้างๆให้เราพูดเกี่ยวกับยุคศิลปะวิทยาไม่ว่าจะอธิบายว่ายุคศิลปะวิทยาเป็นอะไรเอ่อมีอะไรเกิดขึ้นช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โลกเป็นยังไงสงครามเจ็ดปีคืออะไรการปฏิวัติฝรั่งเศสเจ้าหลุย เดี๋ยวเราจะพูดกันวันหลังนะครับแต่ว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยเราต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เนี่ยเรามาพูดเกี่ยวกับว่าสิ่งประดิษฐ์อะไรพวกเนี้ยหรือว่าผลกระทบกระเทือนที่โลกศิลปวิทยาได้รับที่เป็นสำคัญมากรวมทั้งอื่นๆที่เอ่อเช่นขบวนการฟื้นฟูศิลปวิทยาที่เราจะพูดถึงในหัวข้อนี้เนี่ยเราก็จะรีบพูดนะครับเกี่ยวกับขบวนการฟื้นฟูเนี่ยอาจจะเอาไว้ทำเป็นคลิปหลังก็ได้นะครับเออผมก็ขอพูดคร่าวๆไปประมาณนี้นะครับ ประการแรกเนี่ยเออเราเนี่ยก็จะพูดได้ว่าไอ้การพิมพ์เนี่ย นึกสภาพนะออกมาเนี่ยมันได้เยอะขึ้นทีนี้เนี่ยพอมันได้เยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มมีแบบหนังสือมากขึ้นพอหนังสือมากขึ้นเนี่ยคนก็จะต้องแบบสมัยก่อนนะทุกคนเนี่ยเขียนหนังสือ เอาหนังสืออีกอันนึงมาดูเอาหนังสือที่แบบเออเราเขียนเองหรือว่าเขียนจบไปเขียนเขียนเขียนลอกให้หมดเลย เพราะอะไรเพราะจะจะได้มีหนังสืออ้างอิงไง หรือว่าบางคนก็อุปโลกขึ้นมาทีเนี้ยมันลำบาก เพราะว่าหนังสือเนี่ยเล่มก็หนาขึ้นแต่ปรากฏในการพิมพ์เนี่ยมันทำให้อะไร มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าหนังสืออ้างอิงไอ้หนังสืออ้างอิงเนี่ย ก็คือเราเขียนไป เราเขียนว่าในหนังสือประมาณสมมติถ้าเป็นหนังสือ เอ บี ซี เอ บี ซี เนี่ยเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง ต้องการเขียนหนังสือ D เอ บี ซี เนี่ยต้องการอ้างอิงหนังสือ D ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ บี ซี เอ ในหนังสือ เอ บี ซี เนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อวิจารณ์อ้างอิงเอ่อหนังสือ D เป็นหนังสือที่ค่อนข้างทรงคุณค่ามากเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โรมันอะไรอย่างเงี้ยเออดังนั้นเนี่ย ก็จะพูดได้ว่าหนังสือ ทำให้แบบเป็นกำเนิดหนังสืออ้างอิงขึ้นเพราะอะไรคนก็ไปอ่านหนังสือดีได้เป็นหอสมุดประจำเมืองหอสมุดประจำโบสถ์ก็มากขึ้น อ่ะทีนี้เนี่ยคือนึกสภาพนะสมัยก่อนเนี่ย คนเนี่ยก็จะทำให้แบบว่าตอบคำถามได้มากขึ้นเพิ่มความรู้ของมนุษย์เอาง่ายเพิ่มแหล่งการเรียนรู้ให้มากขึ้น ทีเนี้ยมองดูนะ ผู้ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์สามารถอ่านหนังสือได้ไม่ได้หนึ่งโดยที่ว่าเออเขามีโอกาสไปอ่านไงดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบพิมพ์แล้วนึกสภาพมาคนจากที่คนได้อ่านหนังสืออ่ะได้ไม่กี่คนนั้นน่ะ จากคนเดียวสามารถตอบคำถามได้หนึ่งอันหนึ่งแต่มาถึงเวลานี้เนี่ยคนสิบคนเนี่ยอาจจะไปหาคำตอบนั้นได้ที่ใดเอออาจจะมี บอกว่าไปหาคำตอบนู่นนี่นั่นนะ แบบ ไปลองหาคำตอบในหนังสือเล่มนี้ดูสิไปดูเอ่อที่คนนี้เขียนสิไปดูบทความนี้สิไปดูหนังสือพิมพ์เล่มนี้สิอะไรประมาณนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยลักษณะของหนังสือเนี่ยก็เลยเปลี่ยนไปมีขนาดเล็กลงถูกลงเพราะไม่มีความจำเป็นที่ผู้เขียนต้องไปต้องอ้างอิงหนังสือกับทั้งเล่มมาเขาโดยละเอียดโดยตลอดอยากจะค้านความคิดผู้ใดไม่จำเป็นว่าแบบเอาความคิดเห็นทั้งหมดมานั่งเขียนก็ได้หรือว่าประการที่สองในการที่ทำให้รัฐเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าข้อแรกเนี่ยสามารถเผยแพร่รัฐบาลเนี่ยสามารถเผยแพร่ข่าวสารพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกาโฆษณาคนเชื่อได้ง่ายขึ้นเพราะอะไร ก็เขียนมาแบบว่าลงหนังสือพิมพ์หรือว่าลงบัตรสนเท่อะไรพวกเนี้ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถปกครองโดยขอความเห็นชอบความร่วมมือจากประชาชน แทนที่จะปกครองด้วยอำนาจเผด็จการเพราะว่าก็สามารถพิมพ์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 ออกมาให้ราษฎรดูมีข้อดีข้อดีข้อดีประมาณนี้นะแล้วก็แบบว่าเออราษฎรก็แบบเห็นใจพร้อมมีกุดทำตาม ทีนี้เนี่ยเขากำลังจะมองอย่างนี้เออความร่วมมือร่วมใจจากเออ ทีนี้เนี่ย ราษฎรก็มีส่วนได้ส่วนดีส่วนเสียเหมือนกันทีนี้เนี่ยพอแบบโฆษณาชวนเชื่อมาจากราชการเอ้ยไม่ชอบวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ตอนนั้นก็แบบเออปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไม่มีผลดีใครๆก็จะได้ไม่รู้ว่าถ้าสมมติเราไปพูดเป็นสายรัฐบาลพอดีจบ เราทำแบบไหนพิมพ์พิมพ์พิมพ์ พิมพ์จบปั๊บเอาทำไปเลยไปแจกชาวบ้าน ไปแจกชาวบ้านจบปั๊บทำไงต่อ รอนิ่งๆไม่ต้องลงชื่อ คนอ่านเกลียดรัฐบาลกันเต็มเลย มันเกิดผลดีที่แบบว่าเราสามารถวิจารณ์รัฐได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องลงชื่อองค์กรต่างๆไม่ได้เปิดเผยนาม และก็ยังทำได้ง่ายเลยทำให้เกิดการพิมพ์ทำให้เกิดมติมหาชนมากขึ้น หรือว่า เปิดโอกาสให้ประชาชนแสดงความคิดเห็น เห็นของตนให้ผู้อื่นรู้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราไปพูดดังเป็นสายแล้วรัฐบาลนะจบเองเลยอ่ะเออดังนั้นเนี่ยเราก็แบบว่าปลอดภัย safety ในการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นส่วนประการที่สามเนี่ยเป็นการที่ทำให้เกิดวรรณคดีของชนชาติใดชนชาติหนึ่งในขั้นแรกในการพิมพ์เนี่ยตีพิมพ์เกี่ยวกับหนังสือคลาสสิกแต่ก่อนเออทั้งหนังสือภาษากรีกแล้วก็ภาษาละติน ยินภายหลังเนี่ยลูเทอร์เนี่ยต้องการได้แบบว่าโจมตีสำนักพระสังฆปาปาข่าวของเขาเนี่ยต้องการแพร่หลาย ทีนี้เนี่ยเมื่อคาลวินต้องการสนับสนุนจากพวก ฮูเกโนเนี่ยก็ ให้คนคนเหล่านี้เนี่ยหันมาสนใจภาษาของตนหรือมิฉะนั้นก็ต้องการแปลหนังสือของตัวเองจากภาษาละตินเป็นภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสภาษาสเปนภาษาอื่นๆการพิมพ์เนี่ยช่วยให้บุคคลทั้งสองเนี่ยสามารถพิมพ์หนังสือได้เป็นจำนวนมากมีเมื่อมีผู้เอาภาษาของแต่ละชาติเนี่ยมาพิมพ์พิมพ์พูดพูดพูดเขียนเขียนเขียนทำให้เกิดวรรณคดีประจำชาติเช่นวรรณคดีของแต่ละชาติ อ่า อ่าคิดดูสิเราก็แปลแบบแปลแล้วก็ เอามาแล้วเราก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์อ่าอันนี้ก็คือประมาณนี้ ประการสุดท้ายเนี่ยบอกว่าหนังสือเนี่ยมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยคงรู้จักไบเบิลพระคัมภีร์ ทุกคนเนี่ยเกิดจะเรียกว่าเป็นหนังสือรวมความจริงต่างๆมาตรฐานความประพฤติรากฐานสังคมเป็นหนังสือที่ยอมรับ อัพได้ต้องเชื่ออะไรเองโดยไม่ต้องอ่านเพราะหนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้เป็นภาษาที่คนที่ไม่เข้าใจคือเขียนเป็นภาษากรีกบ้างยิปโปบ้างแล้วก็บาละตินส่วนใหญ่บ้างเขียนไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้องพระคัมภีร์เป็นเวลานาน หกสิบปีหลังจากได้มีการพิมพ์และได้พิมพ์หนังสือออกมาประมาณ สองพันสี่ร้อย เล่มคนก็เอาพระคัมภีร์จากฉบับภาษากรีกเป็นครั้งแรกพิมพ์ ผมพอจะนึกออกนะการพิมพ์หนังสือเนี่ยก่อปฏิกิริยาเกี่ยวกับคนต่างๆอย่างไงมีความรู้เกี่ยวกับพระคัมภีร์ของตัวเองเฉพาะบางตอนเพื่อพิธีทางศาสนาเท่านั้นรู้แค่บางส่วน เอ่อบางคนเนี่ยบาทหลวงเนี่ยก็ยังไม่มีพระคัมภีร์ด้วยซ้ำแม้จะเป็นบาทหลวงเองก็ตามหรือว่าเอ่อใครๆก็ตามส่วนใหญ่แล้วก็เขาก็จะไม่รู้พระคัมภีร์อ่านหนังสือไม่ออกไม่พอแถมยังแบบไม่มีโอกาสเข้าถึงพระคัมภีร์มากพอบาทหลวงยังไม่มีพระคัมภีร์เลยรู้แต่ว่าต้องทำพิธีกรรมอะไรเท่านั้น แต่ทีนี้เนี่ยแต่บัดนี้เนี่ยเราสามารถอ่านได้ทั้งเล่มลูเทอร์กับเลเฟล เอออ๋อก็แปลมาเป็นภาษาพื้นเมืองพวกนักบวชเองก็คงตกใจไม่น้อยอ่านพระคัมภีร์ฉบับใหม่ที่อีรามุสแปลออกมาจากภาษากรีกก็พบว่า ภาษาละตินเอ่อที่เรียกว่าพระคัมภีร์วาลเกตที่เคยใช้มาอยู่กับเดิมมันก็แบบ คิดว่าถูกต้องไงนึกสภาพออกสิแบบพระคัมภีร์วอลเกตอะไรเงี้ยมันโอเคแต่ว่าพอมาอ่านเอ้ยพระคัมภีร์ดั้งเดิมเอาทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันตรงกับว่าแบบความรู้เดิมของเองมันช็อกโลกอะนาซาผิดหมดแล้วอะเอาเอาไงอะเหมือนกับแบบเดิมมันแหละ มันไปอีหลอบเดิมไป ทีนี้น่ะโดยเอ่อ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยนักบวชทั้งหลายก็แบบ อะไรฮะอีรามุสมันเขียนมากับอีกสิ่งที่เราเชื่ออยู่เดิมพระคัมภีร์อันเดิมเนี่ยมันไม่ถูกต้องเอ๊ะมันเครียดเลยเอาเป็นยังไงกันนะหน้าที่พระสังฆปาปาบอกนู่นบอกนี้บอกนั่นแล้วที่เขาบอกว่าพระคัมภีร์เป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะเอาแล้วไอ้พระคัมภีร์ที่เรารู้ทางศาสนาเอาเครียดเลย นักบวชทั้งหลายก็แบบ อืมงง ไอ้พระคัมภีร์เดิมมันก็บอกว่าเชื่อถูกต้องผู้ประกาศปรากฏว่ามีพลาดอยู่หลายแห่งในบรรดานักบวชก็แบบแตกตื่นตกใจเออไม่ได้อ่านคำเปรียบเปรยที่อิรามุสใช้ระหว่างคำสอนความแตกต่างระหว่างคำสอนของพระเยซูคริสต์คำโดยเฉพาะคำสอนบนยอดเขา กับนโยบายอภิสิทธิ์ต่างๆที่ใช้อยู่ในสำนักสังฆปาปานักบวชบางองค์อ่านคำวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความหวั่นเกรงความเครียดความเกลียดความชังในขณะที่บางองค์เนี่ยก็แอบเห็นด้วยอยู่นิดๆแล้วก็แอบอมยิ้มอยู่ในใจดังนั้นในการพิมพ์เนี่ยทำให้กระบวนการฟื้นฟูศิลปวิทยาเนี่ยเข้าไปมีส่วนกับกับการปฏิรูปศาสนา ผมต้องขอจบเรื่องไว้ประมาณนี้เดี๋ยวคราวหน้าก็น่าจะมาพูดเกี่ยวกับกระบวนการการฟื้นฟูศิลปวิทยาในประเทศอิตาลีแล้วก็เยอรมันแล้วก็ เอ่อจะพูดถึงเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับพวก เอ่อยกฟื้นฟูศิลปวิทยาเพราะว่าค่อนข้างแบบเห่อหนังสือแล้วก็จะแบบพูดถึงหนังสือส่วนต่างๆคราวหน้าเนี่ยก็น่าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อศิลปะ ขบวนการฟื้นฟูเนี่ยจบก็จะไปเล่าถึงอื่นๆอย่างเช่นสภาพยุโรปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งก็ต้องปูเรื่องกันก่อนแล้วก็ต้องมาเล่าพอเล่าจบเนี่ย เราก็จะประมาณแบบปูเรื่องละ อันนี้ก็คือเท่าไทม์ไลน์จริงละอันนี้ก็คือไม่ปูพื้นเรื่องแบบให้คนฟังนะเพราะว่าเอ่อทุกคนต้องจำตรงนี้ให้ดีนะเพราะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นรากฐานของประวัติศาสตร์ยุโรปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เนี่ยยาวเรื่อยไปจนถึงกระทั่งสิ้นสุดยุคหรือว่าท่านจะเอาไปใช้สอบก็ได้ท่านจะฟังสนุกสนุกก็ได้หรือว่าถ้าเป็นเด็กมาฟังเพื่อที่จะได้รับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับยุโรปก็ได้ เออ ผมจะอธิบายไว้คร่าวๆว่าสิ่งที่ผมจะอธิบาย เอ่อต่อต่อไปนี้เนี่ยผมขอพูดอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันว่าเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ยุโรปปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ของมูลนิธิโครงการตำราคนที่แต่งเนี่ยก็คือ เจ เอ็ม Thompson แต่งซึ่งเขาเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดแต่งขึ้นมาหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือภาพบรรยายตีพิมพ์แล้วที่ประเทศ อังกฤษรวมทั้งน่าจะมีอีกหลายๆประเทศแล้วแหละแปลโดยนันทาโชติกะอะภุกนะ อ่ะแล้วก็นีออนสนิทวงศ์ณอยุธยาที่แปลมานะครับของมูลนิธิโครงการตำราสามารถไปอ่านไฟล์แล้วก็โหลดฟรีมาก็ได้นะครับ พิมพ์เมื่อประมาณปีเอ่อเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมขอช่วยเปิดให้ดูของผมนี่ฉบับตีพิมพ์เท่าไหร่ ตอนนี้ก็เออผมก็ดูมาจากไฟล์นะครับ อันนี้เป็นของที่ผมเอามาพูดนี่เป็นของตีพิมพ์ครั้งที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ของบริษัทไทยวัฒนาพาณิชย์จำกัดที่เขาเป็นบริษัทสำนักพิมพ์นะครับถนนไมตรีจิตพระนครนะครับเป็นผู้แทนเอ้ยเป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับ ของมูลนิธิโครงการตำราครับหนังสือค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับเชิญโหลดเชิญอ่านกันได้นะครับเพื่อเสริมสร้างความรู้สำหรับวันนี้นะครับผมก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ